5. ผาแดง แหล่งรอยเลื่อนขอบเปลือกโลก บนเขาริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก ผาแดงและจุดชมวิวภูผาแดง เป็นพื้นที่ที่มีความสูงมากอีกแห่งหนึ่ง ของเทือกเขาฝั่งตะวันออกของแอ่งเพชรบูรณ์ ตัวผาแดงเป็นชั้นหินทรายแดง สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 เมตร สูงจากระดับพื้นราบที่เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ประมาณ 200 เมตร บริเวณจุดชมวิวเป็นลานหินเรียบอยู่ด้านบนของผา ผาแดงเป็นหินทรายแดงหมวดหินภูพาน กลุ่มหินทรายแดงโคราช อายุ 120 ล้านปี ถึง 100 ล้านปี ที่มีการวางตัวของชั้นหินเกือบขนานกับแนวระนาบ และเกิดเป็นหน้าผา เนื่องจากการยกตัวของเปลือกโลกอินโดไชน่า เป็นผลมาจากการเคลื่อนตัวเข้าหากันของเปลือกโลกชานไทย ทางทิศตะวันตก จากยอดผาแดงนี้เอง เป็นจุดที่สามารถมองเห็นหลักฐานของรอยเลื่อนมีพลังเพชรบูรณ์ ที่วางตัวไปตามเทือกเขาในแนวเกือบเหนือใต้ โดยมองไปทางทิศใต้จะเห็นยอดเขาที่มีลักษณะสามเหลี่ยมเป็นแนวตรง เรียงลดหลั่นกันเป็นชั้น แสดงให้เห็นว่าเคยเกิดแผ่นดินไหวที่สัมพันธ์กับรอยเลื่อนเพชรบูรณ์หลายครั้งในรอบหมื่นปี บนจุดชมวิวผาแดง นอกจากจะมีผานกอินทรีที่น่าชมแล้ว ยังสามารถมองเห็นทิวทัศน์และความมหัศจรรย์ของลักษณะภูเขาและชั้นหินที่เกิดจากธรรมชาติที่งดงามน่าประทับใจยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคม จะสามารถชมป่าเปลี่ยนสีที่เกิดจากการผลัดใบของไม้ยืนต้นที่เป็นป่าแปลงใหญ่มากจนมองสุดตาได้อีกด้วย การเดินทางสามารถมองเห็นได้ที่จุดชมวิวที่อยู่บนเขาทางไปน้ำหนาว ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 และสามารถเดินขึ้นไปบนยอดหน้าผาได้ โดยผ่านทางศาลเจ้าพ่อผาแดง หรือขับรถเข้าทางบ้านวังยาว ทะลุหมู่บ้านไปทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดง เดินขึ้นบันไดไป ทางชันพอสมควรแต่ไม่ไกลมาก